สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เรากำลังจะพาผู้ชมนะคะ ไปเดินตลาดนัดสินค้าราคาถูกค่ะ แล้วก็ดูทางเข้าค่ะ อันนี้เรากำลังจะข้าม แม่น้ำท่าจีนไปฝั่งโน้นนะคะ ข้างๆค่ะที่เรามองเห็น วัด ตรงนี้ก็คือวัดไร่ขิงนะคะ ทุกวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดของถูกที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ ราคาถูกมากเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปเดินนะว่าเขามีอะไรขายบ้างค่ะ รถติดมากเลยทางเข้าอ่ะ เราขับรถเข้ามานะคะ แล้วเข้ามาด้านในก็จะมีที่จอด มีลานจอดรถแบบนี้นะคะ มีลานจอดรถแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเดินไป ตลาด มีรถเมล์เข้ามาถึงที่นี่ด้วยนะคะ รถเมล์สาย 84นี่เป็นอู่รถเมล์ด้านหน้า ตลาดนี้จะเป็นตลาดสินค้าราคาถูกนะคะ เหมือนคลองถมแบบเนี้ย จะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ ทุกวันอาทิตย์ ตลาดนี้ตั้งอยู่ ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงนะคะ ฝั่งแม่น้ำค่ะ เราต้องข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมานะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งโรงพยาบาลค่ะ ดูสิ เนี่ยคนก็เยอะเห็นไหมคะ คนเยอะมาก ร้านนี้เขามุงรองเท้ากัน รองเท้าจากโรงงาน คู่ละ59 บาท 2 คู่100เสื้อผ้าที่นี่เยอะมากเลย แล้วก็เป็นเสื้อผ้าราคาถูก เสื้อผ้ามือสองราคาเริ่มต้นที่10 บาท แล้วก็จะมีเสื้อผ้าใหม่จากโรงงานมา วันนี้สิ่งที่ตั้งใจมาซื้อก็คือ เป็นผ้าใบปูรอง ผ้าใบจะเอาไปปูรองตู้ ไม่รู้เข้ามาหรือเปล่า ผ้าใบรองเท้าใหม่นะคะ เหลืองอย่างนี้เลยเหรอ คู่ละ20 บาทค่ะผู้ชม
เป็นความรู้สึกและการแสดงออกที่โดดเด่นแล้วความเป็นไทยของเรานะครับ
รองเท้าคู่ละ 20 บาทของใหม่
รักษามันไว้ครับเสียเวลาไม่นานหรอกครับนะ
ยังหาผ้าใบไม่เจอเลยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ
แต่มันแสดงถึงบทบาท
เพราะว่า
และ
ไม่รู้ป้ามาไหม
ความรู้สึกออกมาว่าเรารักชาติครับ นะครับ ขอให้พวกเรายึดมั่นตรงนี้ไว้นะครับ ยืนเคารพธงชาติใช้เวลาไม่นานนะครับแต่มันแสดงความรู้สึกหลายๆอย่างนะครับ ผมว่าใครมาเห็นตลาดแห่งนี้นะครับ ก็คงจะพึงพอใจและเห็นว่าพวกเรา มีความรักชาติ
อันนี้ตากแดดได้หมดเลยนะตากแดดได้ในร่มได้กันน้ำได้100% อันนี้เข้ากันสีน้ำเงินใช่ไหม ใช้เดียวกันทุกผืน สีน้ำตาลก็ไม่มี น้ำตาลหมดแล้วค่ะ สีนี้หมดแล้วค่ะ เหลือนี่เหลือฟ้า
ดูร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เสื้อผ้าตัวละ20 บาทเต็มเลย กางเกง เสื้อ เสียงเพลงดัง ไม่รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่า
ครับใครยังไม่ได้ตักบาตรนะครับเชิญนะครับกองในการนำพระมาอยู่กองในการนะครับ
อันนี้เป็น เสื้อในกางเกงใน ที่นี่มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆ โดยเฉพาะแต่เสื้อผ้านี้เยอะสุด แล้วก็เสื้อผ้าราคาถูกๆ มีทั้งของใหม่มือสอง ราคาถูกจริงค่ะ อย่างเช่นร้านนี้ ร้านนี้จะ เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียง พวกลำโพงเครื่องเสียงในรถ แล้วก็คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก ด้านนี้ก็จะมีหม้อ มีทั้งของเก่าของใหม่ ของที่ใช้แล้วมี เข็มขัดหนัง
โยม ก็ ขออนุโมทนาบุญคุณโยมนะ วันนี้ก็ ก็ได้รับบาตรของอาทิตย์สุดท้าย
นี่เป็นช้อนสแตนเลส
ของเดือนธันวาคม ปี 2568นะเราก็อยู่ด้วยกันมา
ก็สด
นานเนาะ
เบ็ดลอกก็มี
ถ้า ทางตลาดนัดของเราก็13-14 ปีก็ไม่ธรรมดานะ เลย10 ปีเนี่ย
อันนี้เป็นกางเกงขาสั้น ขาสั้นขาสามส่วนนะคะ นี่เป็นเสื้อผ้าใหม่นะคะ ซึ่งเขาเอาเสื้อผ้ารุ่นเก่าๆจากขายาวมาเปลี่ยนเป็นขาสั้น
แล้วพ่อค้า
เปลี่ยนเป็นสามส่วน
เพราะว่า วัดไร่ขิง
2 ตัว
เป็นตลาดนัด
150 บาท
นะ
มีให้เลือกเยอะ
ตั้งแต่ยุคโควิด คุณโยมก็อยู่เป็นกำลังใจให้ตลอด
เมื่อกี้แลนได้รองเท้าผ้าใบ
คุณโยมก็ทำบุญใส่บาตร
ได้รองเท้าผ้าใบคู่ละ20 บาทไป 3คู่นะคะ
ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่า
คือมันน่าซื้ออ่ะ แล้วมันเป็นของใหม่ เอาไปใส่เล่นๆ
ไทยธรรม คุณโยมก็ส่ง พระเนรเรียนจบหลายรูปนะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทนะตอนนี้ท่านพระครูวินัยธรวิเชษฐ์นะผู้ช่วยเจ้าวาดท่านก็กำลังจะจบด็อกเตอร์
ใครยังไม่เคยมาได้นะคะ
นะ
ตลาดนัดของถูก
กำลังจะจบด็อกเตอร์ก็ผลผลิตจากคุณโยมที่ทำบุญใส่บาตรมา
ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงค่ะ หน้าโรงพยาบาล
นะ ช่วงวันอาทิตย์
ไร่ขิงนะคะ
นะลูกศิษย์ลูกหาก็
ต้องข้ามแม่น้ำมาถ้าท่านจะมาวัดไร่ขิงเนี่ย
เป็นลูกศิษย์นะคุณโยมนะภัตตาหาร
ท่านสามารถจอดรถไปที่วัดไร่ขิงได้
วันนี้ก็ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็นั่งเรือข้ามมา เขามีเรือบริการ
หลวงพี่สมัยก็ขอขอบคุณขอบใจ
ข้ามมาฝั่งนี้ ท่านก็
นะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
นั่งเรือข้ามมา
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้า
ก็มาเลือกซื้อสินค้า
นะ ที่ทำบุญใส่บาตรกันตลอดมาขอให้อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคุณโยมนะ
ตลาดจะมีสองฝั่งนะคะฝั่งด้านนี้จะเป็นนัดของถมของมีทุกอย่าง
ให้เหนียวแน่น
ส่วนด้านนู้นจะเป็นตลาดที่ขายของสด
นะให้เหนียวแน่น นะ โลกนี้ก็สร้างมาคู่กันนะสร้างมาคู่กัน
ตรงข้ามกัน จะเป็นตลาด
นะ บุญก็คู่กับบาป
ของสด
นะสุขก็คู่กับทุกข์ นะดีก็คู่กับไม่ดีนะให้คุณโยมเลือกเอานะเอาแต่สิ่งดีๆนะลูกนะ คุณโยมได้ให้นะได้ทำบุญใส่บาตรนะมีที่ไหนเนาะตลาดนัดทุกอาทิตย์นะเราได้ทำบุญใส่บาตรปกติต้องเดินหาพระนะ
อุปกรณ์เครื่องมือช่าง คือเวลาแลนอยากจะได้อะไรนะคะ
ปกติต้องเดินหาพระ
ต้องการอะไรก็จะมาเดินที่นี่
พระมาโปรดถึงที่เลยนะ
มาเดินที่นี่เราเดินแบบใช้เวลากับเขา
พระมาโปรดถึงที่เลยนะคุณโยมนะถือว่าเป็นบุญกุศลมหาศาล
เราหาอะไรก็ค่อยๆหาไปเราก็จะได้
นะ ก็ขออนุโมทนาบุญ กับคุณด้วยนะ
สินค้าคุณภาพแล้วก็ราคาถูกก็มีนะคะ
ก็อาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คุณต้องดูหลายๆร้านดูให้ทั่ว
นะคุณหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะให้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมทุกท่าน
ๆจะได้สินค้าราคาถูก
นะเวลาตมายะถา นะก็อย่าลืมแบ่งบุญแบ่งกุศล นะให้กับบรรพบุรุษของเราหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดนะที่เลี้ยงชีพเรานะอย่าลืมให้ทหารหารด้วยนะ ที่ปกปัก คุ้มครองประเทศไทยเราตอนนี้
ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
นะให้ได้หมดนะโยมนะ นะโบราณบอกว่ายะถาให้ผี
<laughs> กระต่ายขูดมะพร้าวรุ่นเก่าๆก็มีไหม
นะสัพพีให้คน นะ
ขูดมะพร้าว
ก็อย่าลืมนะแบ่งบุญแบ่งกุศลแล้วก็สัพพีก็ให้กับตัวเราเอง นะก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน นะที่ทำบุญใส่บาตรคณะสงฆ์วัดไร่ขิงเป็นต้นมานะจะขรุขระบ้างโน่นนี่บ้างนะคุณโยมก็หนักแน่นก็เหนียวแน่นในบุญกุศลครั้งนี้
ยกทรงกางเกงใน
ขอบุญกุศลครั้งนี้นะคุณโยมนะ
ทั้งของผู้หญิงผู้ชาย
ส่งให้โยมจากกุศล
อันนี้คือสินค้าใหม่นะ
นะให้หลวงพ่อครู
ตัวละ20 บาท
นะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอบคุณขอบใจ นะต่อไปคุณโยมก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับต่อไป
มีราคา 20 บาท มี 3 ตัว100เนี่ยรองเท้าแตะนี่นะคะ คู่ละ 50 บาท เป็นสินค้าใหม่จากโรงงานนะคะ เป็นของใหม่จากโรงงาน คู่ละ 50 บาท มีหลายร้านนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ด้านนี้เขาจะมีของใหม่แกะกล่องมาตลอดเลย อยู่ที่ว่ารอบนี้มีอะไร อ๋อ นี่เป็น โซลาร์เซลล์ 300 บาท อันนี้เป็น ไฟโซลาร์เซลล์พร้อมแผง
เป็นชุด circuit ของ รถไฟฟ้านะ
ถ้าเกิดชุดไฟฟ้ารถไฟฟ้ามันเสียตัวนี้มันทดแทนได้
มันมีปัญหา
ใหม่แกะกล่อง แล้วดูด้านนี้
ดูก่อนได้พี่ชาย ปวดข้อปวดเข่าเจ็บหลังเจ็บเอว เดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยต้องใช้ กระดูกทับเส้นนะมือชาขาชา ใช่ครับ ไม่ต้องไปต้มหมดหัวนะครับ ด้านในของผมสองต้มนะครับต้มแบบนี้ ใส่น้ำอย่างนี้เป็นน้ำต้มให้น้ำหมดน้ำหมด
20จ้ะ ของใหม่เลย
ยาการมือชานะอย่างเร็วไม่เกิน3 วัน ร้อยเดียว100 บาท ลองไป
จะดูชุดนอนร้านนี้
อย่างมือชานะเห็นผลได้เลย
ชุดนอน จะมีทั้งแบบขาสั้นขายาว 140 บาท
ของฝากของฝันนะฮะช่วงเทศกาลปีใหม่
มีครบไซส์นะคะ
ต้มได้เลยนะฮะ ไปฝากกัน
ชุดละ 140 บาท
บางทีนะปู่ย่าตายายที่เราจะไปเยี่ยมหานะ เขามีอาการปวดหลังเจ็บเอวอยู่ซื้อไปฝากกันก็ดีนะ
เขามี power bank ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดู power bank ว่ามันใช้ได้ไหม Power bank ของเล่นหุ่น ตุ๊กตา เครื่องมือช่างที่นี่มีเยอะนะคะ พี่ผู้ชายท่านใดสนใจอยากจะเลือกซื้อเครื่องมือช่างก็แวะมาชมได้ เดี๋ยวไปดูร้านโน้นมีไฟ ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ ที่นี่ นี่หลอดไฟต่างๆ อุปกรณ์หลอดไฟ
เท่าไหร่นะ30 บาทนะ
เนี่ยด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องมือช่างทั้งนั้นเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือช่าง เนี่ยด้านหลังเห็นไหมคะด้านหลังเนี่ยเครื่องมือช่างทั้งนั้นเลย แวะมาชมได้นะหาอะไรกัน ตลาดนัดคลองถมมือสองของถูก ตลาดนัดมือสองของถูกค่ะไร่ขิงสามพราน นครปฐมค่ะอยู่ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงรถเมล์ที่วิ่งเข้ามาก็จะมีรถเมล์สาย84นะคะ ร้านนี้จะเป็นพวก หมอนหนุนหมอนข้างแล้วก็ปลอกหมอนที่นอนมี
อาเวนัสทาโสติ ภ
คนละ 50 ค่ะลองได้นะคะ
วันตุเม
สังเกตได้เลยว่า
รวย
ร้านไหนที่มีเครื่องมือช่างจะมีผู้ชายมุงเต็มเลยนะคะ
รวย 2569 ทุกท่าน
พระเครื่องก็มีนะคะ เนี่ยถือว่าเป็นตลาดนัดพระเครื่องด้วย
ครับ ขอให้มีความสุขท้าอีกครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทีมงานคณะกรรมการนี้ชุดใหม่ทั้งชุด
พระเครื่องมี
นี่แหละมีความสุขมีความเจริญพ่อค้าแม่ขายพี่น้องประชาชนด้วย
จริงๆแล้วเจอร้านที่เราต้องการซื้อของแล้วนะ
สุขจากความ ทุกคน
แล้วก็
กราบเท้าอีกครั้งครับ
แลนฝากของเขาไว้ซื้อเสื้อมาแล้วก็ซื้อรองเท้ามา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
แล้วก็ฝากของไว้
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
แล้วก็มาเดินทำคลิป ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมก่อน
สวากขาโตภควตาธัมโม
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปเอาของ
ธัมมังนัมสสา
วันนี้ตั้งใจมาซื้อผ้า
มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ใบรองตู้บอล
สังฆังนะมามิ สาธุขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวย
นัดที่นี่มีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะคะ ทุกวันอาทิตย์ตอนเช้า ตลาดนัดก็จะเริ่มเปิดขายกันตั้งแต่ตี 3เลยอ่ะพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านกันตั้งแต่ตี 2แล้วก็ตลาดวายอีกทีก็ แดดจ้าค่ะ 10 โมง 11 โมงตลาดก็วาย
ตลาดแห่งนี้และขอขอบคุณแทนพ่อค้าแม่ค้า ทุกท่านนะครับที่ตั้งเมตตา ต่อตลาดของเรา ก็ ข้อคิดอย่างหนึ่งครับ ให้เราได้ฟัง ความคิดนี่มาก่อน
นี่จะเป็นแก้วน้ำร้อนน้ำเย็น
เพราะทุกอย่างมันเกิดจากความคิด ถ้าคิดถูกคิดดีมันก็จะดีไป ความคิด ความรู้มันตามความคิดนะครับ
แก้วใหม่นะคะ สินค้าใหม่นะ
ที่เกิดจากความคิดก่อน ความคิดของคนนอกไปทำอะไรหรือยัง แบบไหนแล้วเราเกิดจากความคิดต้องระวังเรื่องการคิดนะครับ ให้มีสติในการคิด
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้า
และละเอียดรอบคอบในการคิดนะครับ ที่ผ่านมามันไม่ดีก็ลองแก้ไขครับลองปรับ ต้นเลยนะครับ
มุงอะไรกัน
ตัวเรา พิจารณาได้ครับเพียง เราปรับย้อนไปคิดกันที่เราทำมาไหนที่มัน ไม่ดี นะครับเราแก้ไขด้วยตัวเองสร้างสรรค์แก้ไข อยู่ที่ตัวเราครับ
ดูไปดูทางนู้นนะ
การผมจึงบอกว่า
อยู่ในกล่องในถุง เราก็มองไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง
พื้นฐานแรกนะครับ พื้นฐานแรกคือความ
มุ้ง
การกระทำเนี่ยมันตามความคิดนะครับตามหลักความคิดนะครับ
ที่โอกาส เอาไป100 เดียว
บางทีเนี่ยถ้า
ลาซาด้าขายที่ 400นะ
ถูก
มุ้งก็มีเห็นไหม
มาตรงนี้
มุ้งก็มี
คิดด้วยดี
มันจะกลางเป็นหลังอ่ะ
ทุกเรื่องครับ ตั้งสติในการ
นี่เป็นเคสโทรศัพท์
ผมไปใช้แล้วหมายถึงว่าผมใช้อีกแบบใช้แล้วมี
ประโยชน์มันก็จะ
อันนี้ 3 ฟุตครึ่ง เคส20 บาทครับ
ใครที่มาติด
อุปกรณ์ครบทุกอย่างครับ
ที่ผ่านมา
ก็ขอพระเจ้าที่ท่านหาได้นะครับ
อันเดียวนะ
เคสโทรศัพท์
ขอบารมี
20 บาทผู้ชม
ซึ่งมีความสะ
มีทุกยี่ห้อ
ทุกคนทราบ ได้ประทานประทานพรให้ทุกท่าน
ถ่าน
ร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป ทำที่ให้ได้ตลอดกาลนะครับ แต่ว่า
ถ่านนี่ขายไงคะ
เดี๋ยวทำเอาไว้
10 บาท
ทำเอาไว้ก่อนนะ เพราะบางทีมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ก็ใจเรา
10 บาท
ไม่ได้กระทบใจ
เคสโทรศัพท์เยอะเลย
เลย ที่ไหนมันก็จะ
หลอดไฟ นี่หลอดไฟ
ตก
หลอดไฟแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ดูหลอดไฟ หลอดสั้นหลอดยาว ด้านนู้นก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์
ก็เริ่มนะครับ ยังบอกว่าที่ใหม่เรียนที่เก่า ก็เรื่องก็เป็นมงคลเป็นไป ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าลืมนะครับการจะทำอะไร จะพูดอะไร มันสำคัญนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะทำสิ่งที่เราคิด
รองเท้าเยอะมากรองเท้าจากโรงงานเยอะมากเลย
ที่เรา ถ้าคิดดี ก็อย่างที่พี่พูดนะครับ
ไอ้บอยที่มันนั่งกินเหล้าหน้าบ้าน
นี่คือกำหนดกรอบของตัวเองนะครับไม่ต้องให้ใครมากำหนดเราหรอก
มีเก้าอี้
แม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็
ครกหินก็มี อุ๊ยมีพัดลม มีพัดลมแอร์ด้วย มายืนตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลยผู้ชม
ใครมีเนี่ยของสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่มันเลี้ยงไม่ไหวเข้ามานะครับเรา
พัดลมแอร์
จะถ่ายทอดก่อนนะครับ เราจะถ่ายทอด
โต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่
ส่งต่อให้นะครับ ทีแรกว่าจะปล่อยไม่ใช่ไม่เอาแต่ปล่อยแล้วมันรู้อยู่ร้านไหนอะไปอยู่ร้านไหนให้ร้านนั้นไปเลี้ยง เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่าเนาะ ก็ไม่มีอะไร ก็อยากจะขอบคุณแล้วนะครับที่ท่านอยู่ในกรอบ ให้ท่านอยู่ในกรอบถ้าทำไปประมาณนี้ ไม่ใช่คือส่วนประกอบ หลายๆปัจจัย ปัจจัยรุ่นสำคัญคือ แม่ค้า ประธานเขาจะแบบ คนไปซื้อกันอย่างนี้มัน ขอ ที่ต้องบ่นบ้าง
ท่านใดสนใจที่จะตามมาได้นะคะ
เพื่อให้ดู
ตลาดนัดของถูกค่ะ
เพื่อให้เขาไม่ตกใจเรา
ตลาดนัดของถูกทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับวัดไร่ขิงนะคะ
จะได้เบาหรือเรา จะได้
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ให้ยืนหนึ่งก็ได้ให้ยืนหนึ่งอยู่
มีทุกวันอาทิตย์ ตลาดเปิดตั้งแต่เช้ามืด
แบบนี้นะครับ
ตี 3ตี 4
รักษาไว้แต่เอาให้ดีอย่างนี้มันก็จะดี
จนถึง 10 โมง 11โมง ถ้าแดดไม่จ้า คนยังเดินอยู่ตลาดก็ปิดช้านะคะ
ผมไม่มี โกรธใคร
นี่แลนมาซื้อนี่ มาซื้อ
ต้องจบ
ผ้าใบปูตู้บอลนี่สั่งเอาไว้3ผืน
หลังตลาด
ผืนละ60 บาท ถ้า2แผ่นก็100 บาท
กันน้ำ
วันนี้คุณยายเซลล์
เขาจะได้เดิน
คุณยายขายเซลล์ค่ะ
ไป
ผืนละ50 บาท
เขายังไม่ยังเทสไม่อยู่
ถ้าซื้อผืนเดียว60นะ ถ้าซื้อ2ผืนเขาให้50 บาท วันนี้แลนซื้อมา3ผืน
เขาตัดใจซื้อ เขาไม่ได้
จะเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมได้ชมก่อนจะกลับนะคะ เพราะว่าหิ้วของพลุงพลังมากเลย เพราะว่าผ้าใบเนี่ย
เขาเดินสำรวจเรา
มัน ก็จะผืนใหญ่หน่อย
ต้องให้เขากลับก่อนแล้วก็นึกออกว่าอ๋อเขา ตัดใจซื้อเหมือนกัน ที่ผมบอกว่าให้ท่านจะประกอบการ เพื่อเขาจะได้เดินกลับไปทางเขา แล้วนึกออกแล้วซื้อของให้ท่าน นี่คือเจตนารมณ์เจตนาในความคิดของผม ที่ผมขอความรู้กับพี่กรณ์ เขาปิดให้ทางเดินเขาปิดเป็นทางเดินแล้วเขา ไม่เห็นของไม่ออก ขาดอะไร เอาท่านขายของได้น้อย น้อยไปกว่าที่จะมันจะเป็นน้อยกว่าที่มันจะเป็น ผมพูด
ถ้าท่านใดมาที่วัดไร่ขิงนะคะ
ครับ
มาไหว้พระที่วัดไร่ขิง หรือว่ามาตลาดน้ำดอนหวายเช้าๆ
อาทิตย์หน้า
ก็สามารถมาเดินที่นี่ได้นะคะ ที่นี่ของถูกจริงค่ะผู้ชม
ปกตินะขายปกติไม่หยุด
ของถูกจริง และมีทุกอย่าง
จะหยุดทำไม อ๋อหยุดให้กรรมการ
วันนี้ถือว่าพ่อค้าแม่ค้าน้อยมากเลยนะ เพราะว่า มันใกล้ปีใหม่เนาะ ใกล้ปีใหม่
เขาต้องไปซื้อ เขาไม่ได้เอาของอะไรเขาไม่ได้บอก
เนี่ยเก้าอี้ เขาเรียกว่าเก้าอี้อะไรเก้าอี้ปะเก้าอี้สนามเก้าอี้สนามราคาถูกด้วยนะของใหม่เนี่ย มีโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้ กระมังอลูมิเนียม
อย่างนี้ตัวอะไร ประชาสัมพันธ์
คุณหาอะไรอยู่ มาที่นี่คุณได้ครบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวต้องพาผู้ชมกลับก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะว่าคลิปต่อไปแลนจะพาผู้ชมไปเดินที่ไหนอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หลอก ถ้ามาอยู่อย่างน้อยก็ต้องแบบ